สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Talking TV แล้ววันนี้ผมก็จะมาจัดสิบอันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดซอมบี้กันนะครับ ซึ่งช่วงนี้เกมแนวเอาชีวิตรอดเรียกได้ว่ามาแรงมากๆ หลังจากที่ผมลองไปสอบถามคนดูมาหลายคนแล้วเนี่ย หลายคนก็ขอเกมแนวเอาชีวิตรอดกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะ และเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Talking TV ด้วยนะครับ มาดูเกมอันดับที่ สิบ กันก่อนเลยนะครับกับเกม The Last Adventurer ทู สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมภาคต่อของเกม The Last Adventurer นะครับ โดยในภาคนี้ก็จะมีกราฟิกที่ดูดีขึ้นมากกว่าภาคแรกนะ และในภาคนี้เนี่ยเราก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบนเกาะแห่งนี้เนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายความหิวนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะให้ได้ โดยในเรื่องในเกมนี้นะครับก็จะกล่าวถึงตัวเอกของเรานะครับที่เครื่องบินตกอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ และเราเนี่ยก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้ โดยในเกมนี้ก็จะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับ ในเกมนี้เราสามารถสำรวจ map ฟาร์มของนะครับสำรวจสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำป่านะครับหรือว่าแม่น้ำอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีพวกทะเลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะครับ กราฟิกสวยแล้วก็เป็นเกมที่เล่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมที่สนุกคุ้มค่าแก่การโหลดมาเล่นมากๆเลยนะ มาดูเกมอันดับที่ เก้า กันต่อเลยนะครับกับเกม Our Last Way Out นี่คือเกมแนวชีวิตรอดมาใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและก็ซอมบี้ ซึ่งภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็จะออกไปทางแนว สอง ดี นะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนว สอง ดี อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะ โดยเกมนี้ก็จะมีในเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ เกมนี้เราสามารถเลือกใช้อาวุธนะครับ โดยอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันออกไป และเราก็สามารถอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะครับ ซอมบี้ในเกมนี้ก็มีหลายๆชนิดมากๆเลยนะ มีทั้งซอมบี้ที่ใส่ชุดเกราะ ซอมบี้ทหาร ซอมบี้พ่นพิษ หรือว่าซอมบี้บอสอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้ก็จะมีซอมบี้กลายพันธุ์กันด้วยนะครับ และลักษณะซอมบี้ในเกมนี้ก็ถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะตัวละครหรือว่าโมเดลตัวละครอะไรอย่างงี้นะครับ และบางทีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกกลัวซอมบี้ในเกมนี้ได้เลยนะ คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นแนวยาวเลย เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นได้ยาวเนี่ยก็สามารถไปลองเกมนี้กันได้นะครับ มาต่อกันด้วยเกมอันดับที่ แปด กันต่อเลยนะครับกับเกม Mega Zombie M นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งเกมนี้เราก็สามารถเลือกใช้ตัวละครที่เราชอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่าเท่มากๆเลย ซึ่งเกมนี้มาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด หนึ่ง วี สิบเอ็ด สาม วี สาม นะครับ หรือว่าโหมดการเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ย ก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่จัดเต็มมากๆเลยนะ ทั้งเรื่องของระบบการเล่นกราฟิกต่างๆนะครับ โดยเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบชิลๆเลย เกมนี้เราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะครับ มีอาวุธให้เราได้เลือกใช้กันเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมซอมบี้ที่เล่นมันๆหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนี่ย ก็สามารถไปลองเกมนี้กันได้นะครับ เป็นเกมที่โคตรมันเลย เกมอันดับที่ เจ็ด Chornobyl Quest หากคุณกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์ผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์ที่สามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับ โดยเกมนี้ก็ใช้เราเนี่ยรับบทเป็นพระเอกนะ โดยเนื้อเรื่องในเกมนี้ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับพระเอกที่สูญเสียนางเอกไปนะครับ และก็ในเรื่องของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างดราม่ามากๆเลยนะ โดยลักษณะการเล่นของเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวตั้งนะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวตั้งอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบเกมนี้กัน ส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ โดยมุมมองของเกมนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ เกมนี้เราสามารถฟาร์มของหาพวกอาหารต่างๆนะครับสำรวจเมืองนะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ และเกมนี้ก็จะมีในเรื่องและก็ฉาก cutscene ให้เราได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีในเรื่องอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปลองเกมนี้กันให้ได้นะครับ มาต่อกันด้วยเกมอันดับที่ หก กันเลยนะครับ กับเกม Resident Evil Survival Unit นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดแนวใหม่ที่เอาใจแฟนๆ Resident Evil โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นหัวหน้าทีมที่จะต้องคอยจัดการทีมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเอาชีวิตรอด ซึ่งเกมนี้มันไม่ใช่เกมแนวเอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปนะครับ มีทั้งการวางแผน ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในเมืองที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งเกม Resident Evil ในภาคนี้นะครับมันก็จะมีความคล้ายกับเกม Resident Evil ภาคหลักเลย แต่ว่าจะมีการเพิ่มระบบทีมเข้ามา มีการสร้างฐานตัวเองให้แข็งแกร่งนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นสนุกเลยก็เพลินมากๆเลยนะ บรรยากาศในเกมนี้ก็จะออกไปทางแนวโทนมืดๆนะครับ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกขนลุกและก็รู้สึกกลัวซอมบี้ในเกมนี้ได้เลย และเกมนี้มันก็จะมีตัวละครหลักอย่างแคลรีออนนะครับ และก็จะมีตัวละครอย่างพวกจิลวาเลนไทน์อะไรนี้ด้วยนะ ซึ่งตัวละครในเกมนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าถูกใจคนที่ชอบเกม Resident Evil แน่นอนนะ เกมอันดับที่ ห้า Dead Impact นี่คือเกมใน Action Survival ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรมันเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เราก็สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะ และเกมนี้ก็จะมีสายอาชีพให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแท้งสายโจมตีรวดเร็วดุดันรุนแรงนะครับ และก็มีสาย carry โจมตีระยะไกลด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะ และเราก็สามารถเลือกเพศของตัวละครได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย และเกมนี้นะครับก็จะมีการใช้พวก skill ต่างๆในการต่อสู้ด้วยนะครับ โดยภารกิจหลักของเราภายในเกมนี้ก็คือการทำภารกิจในการช่วยเหลือผู้คนต่างๆนะครับหรือว่ากำจัดซอมบี้ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆเลยนะครับ และก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือเลยนะ กราฟิกในเกมนี้ก็ดูเรียบง่ายมากๆนะครับ เราสามารถฟาร์มของเพื่อมาอัปเกรดตัวละครหรือว่าสร้างอาวุธได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เกมนี้ก็ยังไม่มีการเปิดให้บริการใน Store ไทยเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องรอกันต่อไปนะครับ มาดูเกมอันดับที่ สี่ กันต่อเลยนะครับ กับเกม Halls of Torment Mobile นี่คือเกมชื่อดังจากเวอร์ชัน พี ซี นะ ตอนนี้ก็พัฒนาลงมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ โดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้มันก็จะคล้ายกับเกม Vampire Survivors เลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะมี dungeon ให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับ ซึ่ง dungeon ในเกมนี้เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันก็อาจจะเล่นง่ายนะครับ แต่พอคุณเล่นไปได้สักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้น และก็จะมีเลเวลให้คุณปลดล็อกด้วยนะครับ พอคุณปลดล็อกเลเวลหรือว่า level up เนี่ย มันก็จะมีการอัปเกรดพวก status ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage อัตรา critical ต่างๆนะครับ เกมนี้มีตัวละครให้เราได้เลือกใช้กันด้วย บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกและก็เล่นได้ยาวเลย และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ เกมอันดับที่ สาม Nightmare Within สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็ใช้เราเนี่ยรับบทเป็นหน่วยสำรวจอะไรอย่างงี้นะหรือว่าเป็นคนที่เขาต้องไปสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในสถานที่แห่งนี้นะ เกมนี้ก็จะมีพวกฉากเนื้อเรื่องและก็ cutscene ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดไปเรื่อยแล้วก็ต่อสู้กับพวกซอมบี้นะครับ เกมนี้มีอาวุธให้เราได้เลือกใช้กันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนกล ปืนพกอาวุธหนักต่างๆนะครับ บรรยากาศในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างหลอนและก็น่ากลัวมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับที่ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สอง Zombie Harbor นี่คือเกมแนวยิงซอมบี้ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรมันเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่มาเป็นระลอกนะครับ คือมันจะมีระลอกหนึ่งระลอกสองอะไรแบบนี้ไปเรื่อยนะ และยิ่งคุณเอาชีวิตรอดได้นานเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ และซอมบี้มันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือซอมบี้ในเกมนี้เนี่ยมันก็จะอึดขึ้นนะครับ และก็จะมีซอมบี้บอสมาด้วยนะ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้ก็มีหลายแบบหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ทั่วไป ซอมบี้บอส ซอมบี้ที่สามารถพ่นพิษโจมตีระยะไกลได้ ซึ่งไอ้ซอมบี้ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ คือมันจะทำให้เราเล่นยากนั่นเองนะ เกมนี้มีอาวุธปืนให้เราได้เลือกใช้กันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะ เราสามารถอัปเกรดพวก status ต่างๆนะครับ หรือว่าอัปเกรดอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้กับซอมบี้ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเลยก็เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ แต่แล้วก็มาถึงเกมอันดับที่หนึ่งของเรากันแล้วนะครับกับเกม Lost Future นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีความคล้ายกับเกม State of Decay มากๆเลยนะ โดยเกมนี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ และก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ และก็ภัยอันตรายต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหิวอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถสร้างพวก shelter ต่างๆ ได้นะครับ สามารถ craft ของฟาร์มของหาพวกอาหารต่างๆ ได้นะครับ และในเกมนี้เนี่ยคุณก็จะมีเพื่อนเป็น เอ็น พี ซี ด้วยนะ แผนที่หรือว่า map ในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ เราสามารถสำรวจสถานที่ต่างๆ ได้นะครับ กราฟิกในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆด้วยเช่นกันนะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเงาต่างๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยและก็สมจริงมากๆเลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่มีกราฟิกสวยสมจริงแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับสิบอันดับเกมที่ผมเพิ่งจัดไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเกมไหนหรือว่าอยากให้ผมจะอันดับเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านคอมเมนต์นะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ บาย